สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับวันนี้นะครับก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้มา เช้าเลยนะครับเพื่อมารีวิวรถคันนี้นะครับอ่ะก็วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟจะมารีวิวนะครับจะเป็นรถ Ford Everest ครับเป็นรถ เอส ยู วี ของเรานั่นเองนะครับ Ford Everest นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับหรือบางคนเรียกว่ารถครอบครัวเนาะรถอเนกประสงค์นะครับก็แล้วแต่แต่ละท่านจะเรียกนะครับก็นี่เลยนะฮะก็วันนี้เรามานะครับพามาชมรีวิวนะครับเป็นตัวไทเทเนียมขับสี่นะครับเป็นตัวไทเทเนียมขับสี่ลูกค้าซื้อสีเทานะครับคอนเซปต์ของลูกค้าเลยก็คือต้องการความหรูหรานะครับลูกค้าไม่ชอบพวกชุดแต่งนะครับแต่ต้องการจัดทรงนะครับให้ขับ ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีความเขาเรียกนะมีความสวยนะครับมีความเกาะถนนนะครับวันนี้ก็ลูกค้าเลือกโหลดนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็พาไปชมนะครับก่อนไปรับชมนะครับก็รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ก็ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วสนใจ Everest นะครับก็เข้าไปที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่น Ford นะครับคลิกไปที่ Playlist แล้วกดไปที่ Everest ได้เลยนะครับมีรูปแบบสไตล์การตกแต่งมีหลายสีเลยนะครับหรือท่านใดเห็นคลิปนี้แต่ว่า เฮ้ยพี่ชอบกระบะสี่ประตูก็เข้าไปที่ Playlist แล้วเลือกได้เลยนะครับหรือต้องการข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ Ford นะครับก็เข้าไปที่ playlist แล้วเลือกหมวดหมู่ได้เลยก็แยกไว้ให้หมดแล้วนะครับแคปกับตอนเดียวอยู่ด้วยกันนะนะฮะวันนี้มาเช้าก็ยังคึกคักอยู่แม้จะดูง่วงไปนิดนึงนะครับแต่ก็นี่นะครับไม่พลาดนะครับไม่ว่าจะเช้าขนาดไหนเราก็ต้องมาถ่ายให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับวันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวนะครับเป็น Ford Everest นะครับเป็นตัวไทเทเนียม Ford Everest Titanium เนี่ยมีจำหน่ายทั้งขับสองและขับสี่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็น bi-turbo เกียร์อัตโนมัตินะครับสิบ speed ถ้าเป็นตัวขับสองเนี่ยนะครับจะเป็นเกียร์ ออโต้สิบ speed ธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นตัวขับสี่ปุ๊บมันจะเป็น e-shifter นะครับก็จะมีระบบพวกช่วยจอดเข้ามานะครับจะทำให้เราจอดเทียบข้างได้ออกจากเทียบข้างได้นะครับแล้วก็จอดเข้าสองได้นะครับตัวนี้แรงม้าสูงสุดสองร้อยสิบแรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรนะฮะอ่ะเดี๋ยวก็พาไปชมครับวันนี้สีเทานะครับ นี่ลูกค้าคุยง่ายมากโทรมาปุ๊บคุยแป๊บเดียวบอกก๊อฟจองเลยนะครับก็โปรโมชั่นถูกใจแล้วก็จัดส่งนี่นะครับได้แบบลูกค้าต้องการเลยนะครับวันนี้นะครับก็เหมือนที่ก๊อฟแจ้งนะครับลูกค้าเน้นเดิมนะครับต้องการแบบ Luxury นะครับความหรูหรานะครับก็เลือกใช้กระจังหน้าเดิมนะครับกระจังหน้าเดิมของตัวไทเทเนียมนะครับตัวกรอบกับตัวคาดกลางนะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับตรงรังผึ้งอ่ะนะครับไม่ได้เป็นสีดำนะครับรังผึ้งเป็นสีเทากาไฟนะ นะครับนี่ก็หรูหราครับ สวยงามมากๆนะฮะอ่ะก็เถิบมานะครับที่ตัวไฟหน้านะครับไฟหน้ารุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะครับไฟหน้าก็จะมาเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับ โคมไฟหน้าเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับหลอดเป็น แอล อี ดี แยกสูงต่ำนะครับไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับจะอยู่ที่ไฟหน้านะสำหรับตัวท็อปนะครับเราหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับเพิ่มทัศนวิสัยตอนที่เรายูเทิร์นเราเลี้ยวนะครับมันได้ทั้งทำให้เราเห็นเส้นถนนขอบถนนแล้วก็ให้รถนะครับที่สัญจรมาเห็นเราด้วยนะตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มนะครับ อ่ะระบบไฟหน้านะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับไฟตัดหมอกนะครับก็เป็น แอล อี ดี ติดตั้งมาจากโรงงานนะฮะ ที่ปัดน้ำฝนรถคันนี้ก็เป็นออโต้นะครับอ่ะกันชนหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถชายกันชนเป็นสีเงินมีห่วงลากนะครับคู่หน้านะฮะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับแล้วก็นี่คันนี้เพิ่มเดี๋ยวมุดก่อน นะครับฮึบ นี่นะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกันแคลงใต้เครื่องนะครับเป็นของแท้ของ Ford นะครับติดเรื่องของตัว กันมอเตอร์พวงมาลัยแล้วก็ตัว transfer นะครับก็คือใส่เลยนะครับสามชิ้นของ Ford เลยนะครับเต็มระบบครับคันนี้นี่ อ่ะมาดูที่ระบบตัวรถนะครับ ตัวรถมีกล้องสามร้อยหกสิบองศา นะครับ มีระบบรักษาเลนนะครับตั้งตั้งสั่นเตือนหรือให้ดึงกลับได้นะครับมีควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อหรือ Adaptive Cruise Control นะครับแบบ Stop and Go เราเลือกตั้งได้นะว่าเราจะตั้งเป็น Cruise Control ปกติหรือเป็น Adaptive นะครับมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตรวจจับคนเดินนะครับเห็นไหมระบบด้านหน้าที่ก็บอกมานะทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างลูกค้าก็ใช้ ตัวคิ้วนะครับเป็นคิ้วเดิมเลยนะครับไม่มีการตกแต่งเพิ่มนะครับตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ ช่วงล่างเปลี่ยน นะครับช่วงล่างเปลี่ยน เนาะอ่ะระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อก่อนนะครับสำหรับตัวไทเทเนียมอ่ะมาดูช่วงล่างนะครับช่วงล่างคันนี้นะครับก็ทำการโหลดนะครับก็เปลี่ยนหมดเลยนะครับเป็น full set เลยนะครับก็ ของ Profender นะครับคันนี้เป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเปลี่ยนปีกนก นะครับแล้วก็ เปลี่ยนลูกหมากนะครับเปลี่ยนโช้คนี่นะครับเป็น โอ อี เอ็ม นะนี่ครับ ก็ใส่มาเต็มระบบเลยนะครับปรับแข็งอ่อนได้นะครับก็หมุนเอาได้ ล้อนะครับก็เป็น ล้อเวก นะครับนี่เป็นเวกเวลนะครับตัวนี้เป็น Performing นะนะครับเวกก็จะมีทั้ง แบบนี้หรือบางคนจะไปเล่นเวกฟอร์ดก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับงบแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับอย่างคันนี้ก็ใส่เวกเวลสีดำนะครับก็เป็นลายนิยมนะครับ คันนี้จับคู่กับยางโตโยนะครับ เอ ที เป็น สอง หก ห้า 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 อาร์ ยี่สิบ นะฮะลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้งานนะครับใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ใช้งานที่เป็นแบบครอบครัวนะครับนั่งหลายคนนะฮะเราตอนแรกลูกค้าบอกจะใส่ยางห้าสิบนะครับตอนถ้าใส่ยางห้าสิบเนี่ยนะครับระหว่างล้อกับคิ้วเนี่ยมันจะเหลือเยอะ นะครับแล้วเราก็ไม่ได้ให้ลูกค้าใส่ สองเจ็ดห้า นะครับหรือเปลี่ยนไปใช้ตัว อาร์ ที หรืออะไรนะครับเพราะว่าลูกค้าต้องใช้งานนะต้องการ วิ่งนะครับบนถนนดำเป็นหลักแล้วก็ลุยนะครับเราก็เลยเลือกตัวนี้นะครับเลือกให้เหมาะกับการใช้งานของตัวเองนะนะครับล้อยางเนี่ยมันก็มีหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับขึ้นอยู่กับเราชอบขึ้นอยู่กับเราใช้นะครับถ้าเราต้องการสวยนะครับแล้วเราใช้ได้ก็โอเคนะครับแต่บางคนสวยใช้ไม่ได้อย่าเปลี่ยนไปเลยนะเปลืองเงินนะครับคนที่เดือดร้อนไม่ใช่ก๊อฟเลยลูกค้าทั้งนั้นเลยนะนะครับเพราะว่าผมขายผมแนะนำนะครับลูกค้าไปขับไม่ได้ลูกค้าก็ต้องไปเปลี่ยน ถูกไหมครับนะฮะเลือกให้เหมาะนะครับคันนี้ก็โหลดสองนิ้วนะครับนี่ไม่ติดครับลองแล้วนะแก้มนะครับก็เป็นครีบระบายความร้อนนะครับทุกอย่างที่ตัดกับตัวรถเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวตัวนี้ก็จะเป็นตุ่มกล้องสามร้อยหกสิบองศานะนะครับตรงนี้เนาะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับเราหลังคาเป็นสีเงินนะครับคันนี้ใส่กันศาสตร์นะครับเป็นกันศาสตร์แท้ฟิล์มนะครับก็เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับของก๊อฟเนี่ยเลือกความเข้มได้หรือบางคนบอกว่าก๊อฟพี่ไม่เอา คาร์ดินอล พี่อยาก เอ่อเปลี่ยนเป็นลามิน่าอยากเปลี่ยนเป็น สาม เอ็ม นะครับหรืออยากเปลี่ยนเป็นยี่ห้อไหนหรือเป็นคาร์ดินอลตัวที่ท็อปกว่านะครับเราก็คุยกันนะครับเพิ่มส่วนต่างนะครับไม่ได้จ่ายใหม่ทั้งหมดนะฮะก็หักจากของเดิมไปแล้วก็เพิ่มส่วนต่างไปหรือท่านจะไปติดฟิล์มเองก็ได้นะครับถ้าได้ถูกกว่าผมนะฮะไม่มีปัญหาเลย เบ้ารองมือนะครับก็ติดเป็นแบบฟิล์มใสนะครับ มือเปิดก็เป็นโครเมียมเนาะเป็นระบบ smart key นะครับเนี่ยตัวไทเทเนียมจะเป็นปุ่มลอยๆอย่างเงี้ย touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้นะครับมีคำว่าไทเทเนียมบันไดเป็นสีเงิน นะฮะ ด้านหลังก็เป็นหวัดลิงก์ นะครับชงโช้คเปลี่ยนหมดอยู่แล้วนะนี่ให้ดู นะครับ แต่คุยกับลูกค้าแล้วไม่เปลี่ยนเบรกนะครับ เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ piggyback แล้วก็ใส่ เสาสั้นนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับไฟท้ายรุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Signature นะครับ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามมีน้ำล้างกระจกมีที่ปัดกระจกมีที่ไล่ฝ้านะครับแล้วก็ด้านหลังก็มีกล้อง คำว่า Everest เนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับสำหรับอันนี้จะเป็นโครเมียมนะมีคำว่าไทเทเนียมกับ สี่คูณสี่ มีเรื่องของตัว ไฟตัดหมอกหลังนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนมาถอยแล้วก็ระบบช่วยเบรกนะครับด้านหลังเป็นของหมดเลยเนาะก็ไม่เปิดจากข้างหลังดีกว่าเบาะแถวที่สามเป็นไฟฟ้า นะครับเบาะแถวที่สามเป็นไฟฟ้านี่ข้างหลังดูจะเต็มเลย นะครับ นี่เป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับพยางนะครับลูกค้าบอกต้องการเรียบๆเนาะก็ดำได้ดำ นะฮะแล้วก็ มีตัวปรับแอร์หลัง ยู เอส บี Type A Type C สองร้อยสามสิบโวลต์ สี่ร้อยวัตต์นะ scuff plate แท้นะครับโทนภายในเป็นสีดำอ้าว ดูซิแกะแต่ด้านนู้นด้านนี้ก็ไม่แกะ นะพวกนี้เขามีกันรอยมานะครับเนี่ยนะเขาแกะ ดูไปรีวิวไปเช็คไปครับ นี่ นะครับนี่เลย มีไฟตกแต่งห้องโดยสารเป็นสีฟ้านะครับรถเราเติมน้ำมันดีเซลได้ทุกชนิดนะครับตอนเติมดับเครื่องนะก๊อปย้ำนะครับเข้าไปกดปุ่มนี้นะฮะแล้วก็ดับเครื่องชุดควบคุมกระจกมือเปิดนะครับเพจเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทาง นะครับพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางที่สำคัญเลยคือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับน้ำหนักเบานะควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเป็น push start ที่วางแก้วมีฝาท้ายก็เปิดได้จากในรถเปิดได้จากรีโมทนะครับอ่าแล้วก็เปิดได้จากตรงที่ฝาท้ายนะครับคันนี้จะเป็นปีโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับก็จะมี hands-free นะ นะ ตัวนี้ก็เป็น กล้องไอเป็นเขาเรียกกระจกมองหลัง <laughs> โหติดเลยกระจกมองหลังนะครับตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีช่องเสียบกล้องนะครับเก๊เป็นสองชั้นจอกลางนะครับก็เป็นเอ่อสิบสอง นิ้วนะครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass Ford Pass เนี่ยนะครับก็สตาร์ทรถดับรถล็อกรถปลดล็อกรถได้หารถได้ดูตำแหน่งรถได้แจ้งเตือนรถมีปัญหานะครับดูน้ำมันเครื่องได้นัดเข้าศูนย์ได้ดูตำแหน่งศูนย์ดูเวลาได้นะครับแล้วก็เรียกรถสไลด์ได้นะครับแอร์อิสระแยกซ้ายขวามี wireless charge นะครับ ยู เอส บี Type A Type C เกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นสิบ speed เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเล่น manual ได้นะนะครับเบรกมือไฟฟ้า ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time นะครับมีโหมดการขับขี่หกโหมดนะครับแล้วก็มีระบบช่วยจอดนะครับมีโหมด off-road skin นะครับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อก็มีควบคุมความเร็วลงเขานะครับเนี่ย มีระบบล็อกเฟืองท้ายที่เป็นไฟฟ้านะครับตัวนี้มีแรงดันลมยางนะครับการหลับในก็มีนะครับมาพูดง่ายๆมาพร้อมหมดจบทุกอย่างนะครับอ๋อคันนี้เป็น moonroof นะ นี่นะครับ โอเค พอดีเลยเขากำลังใกล้เข้างานแล้วกำลังขนของแล้วนะครับรีวิวจบพอดีนะฮะก็ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์กดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ